โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้มาคั่วลูกพายกันนะครับ ในช่องภูผาเด็กใต้ครับ
โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก
มีคนชำนาญด้วยครับ ว้า ปล่อยปลาแล้วไปเลย การคั่วลูกพายมันเป็นแบบนี้ครับ เอาไม้เขี่ยๆ เขาจะเอามาทุบกัน การกินนะ มันจะทุบ แล้วก็เอามาทำอะไรก็ได้ นี่ครับ มันจะเป็นสีดำแบบนี้ครับ ไฟลุกลามแล้วครับ มันจะขึ้นควันแบบนี้ครับ มันจะทู่ด้วยครับ
เดี๋ยวไฟจะติดในคลิปเลยนี่
ถอย ถอย เดี๋ยวมันถู
ดำขึ้นมาแล้ว
ควันมากแล้วควันมากแล้ว
ที่ไหนด้วยเสียงไอ้พวกนู้น
อืม
ทำไมก็อย่างนี้
ไม่ก้อยเดี๋ยวกัง กินหน้า
เตรียมนิ้ว
อืม
ก็ให้มันตกดิ
รถยางโกนด้วยแต่มัน
ได้ไม่เป็นตัดยาง
ป่วย
โอ้มันต้องออกยางก่อนแต่ว่ามันนั่น
แร่ โอ้เวลามันติดไว้อะไรเนาะ น่ากลัว นี่ครับนี่ครับมีคนเชี่ยวชาญ2-3 คนแล้วครับ คนแก่มันเลยครับ มันก็บอกว่ามันจะทู่มันจะมียางแล้วมันจะทู่ ก็ไม่ ระวังด้วยครับเวลาจะไปตามๆนะครับระวังมันทู่นะเด็กๆเล่นครับ
เล่นได้เลยครับ
มันจะอันตรายทู่สายตานะครับ
มันปั่นด้วยเนาะ
มันจะทู่ครับ มันจะทู่มากเลยครับมันจะทู่สายตา
ตู้ถูกแล้ว
ต้องมีผู้ ปกครองอยู่ด้วย เดี๋ยวมันจะทู่อ่ะ อย่าให้เด็กๆทำครับก็อ้างให้คนแก่ทำอย่างเดียว
มึงไงจบรู้นักหน้าตายกวัดไว้
จะเป็นควันแบบนี้ครับ
ก็แล้วครับแก้ก็แล้ว
แก่จะระเบิดแล้วครับ แก่แล้วครับ แก่จะหมดไฟแล้วครับ
แค่แล้วแค่แล้ว
ยึดใจกันนะนอกกับขอเสีย
นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
แกจะได้ความแล้ว
แก่จะได้ความแล้วครับ นี่มีคนแก่พูดข้างๆด้วยครับ แนะนำทำแบบนี้ได้เลย แต่ว่าเด็กๆทำนะ มันจะอันตราย ก็ห้ามนะเด็กทำ ไปแบบนี้ที่ผู้ก็แม่ทำอ่ะ มันจะไหม้แล้วครับมันจะขึ้นควันเห็นไหมนะครับ ท่านผู้ชม นี่รายการพึ่งทึ่งเสียว
มันทำอะไร ก็คั่วแล้วเนาะ
ก็ขั้วลูกตายครับ ในรายการทึ่งทึ่งเสียวชมกดไลค์ด้วยครับ นี่ครับมันตู้แล้วครับมันจะดังแบบนี้เป๊ก
ก็อย่ารู้ว่าครอบอะไร
นี่ครับเดินไปแล้วครับผู้ตายคลิป ผู้คั่วครับมันจะมีไอ
ไอ้ควัน
ไอควันนะครับมาแล้วนี่คน พูดแล้วนี่ โอ้ยอะไรตู้แล้วครับตู้แล้วครับเริ่มตู้แล้วครับเริ่มตู้แล้วครับ นี่ครับมันจะมีน้ำมันอะไรไม่รู้เห็นเขาพูดกัน มันจะทู่ทู่อะ
น้ำมันโอ้ย
นี่ครับ นี่ครับควรจะตู้แบบนี้ครับ เนี่ยไอฟันครับ ห้ามเด็กๆทำเท่านั้น ผู้ปกครองทำได้ คนแก่ๆทำได้มันจะตู้เหมือนลูกตัดนะครับสีนัดสีนัดครับ แล้วมันจะระเบิดดังตึ้งเลยครับ คุณผู้ชมอย่าหัวครับมันตู้เลยครับคุณผู้ชมอย่าหัวนะครับอย่าให้เด็กทำตอนนั้นครับมันจะตู้ใส่ตา อย่าคั่วแก่ๆครับ คนแก่ๆก็โอ้ไปโยตึงจนเปล่านะครับ กลัวครับกลัวมันจะตู้ครับ มันจะขึ้นในไฟแบบนั้นนะครับ
ขึ้นไฟแล้วขึ้นไฟแล้ว
นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ห้ามเด็กๆตามห้ามเด็กๆล่อมือไปนะครับ
ล่อมือ
ไม่ได้ครับมันจะดังเหมือนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันครับ
ล่อไม่ได้มือ
ล่อไม่ได้ครับมันจะกินมือไปหมดเลย
โอ้ย
ล่อไปหนึ่งนิ้วถูหนึ่งนิ้วครับเหลือสี่นิ้วครับ คุณผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย คนแก่ๆไปอยู่ใกล้ต้นพร้าวครับกลัว ไฟ นี่ครับนี่คนคั่วครับนั่นคนคั่วครับดูอาการคนคั่วครับยิ้มยิ้มสักหน่อยเพราะมันร้อน
คนกลัวคนกลัว
ตัวไหนหน้าคนเลย
ยิ้มยิ้มสักหน่อยมันจะก็เป็นก็บอกว่าเวลาเขาตัดหญ้า ก็จะยิ้มยิ้มเพราะร้อน เป็นไงไม่รู้เขา ครับมันจะเป็นไฟแบบนี้ครับ หาเขาเล่นให้ดูครับเล่นเล่นเล่นอะไรที่ทะเลก็เล่นได้อะนะครับก็เล่นแบบนั้นนะครับ
ล้างลงก็ได้นะได้
นี่ครับมีคนโดนครับอยู่ข้างหลังครับไม่โจมาครับกลัวมันจะตู้ครับ โอ้นั่นแหละครับตู้แล้วครับตู้แล้วครับตู้แล้วครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับอย่างเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับตอนที่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะโดน
น้ำอะไรอ่ะ น้ำยางน้ำยาง
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบนี้ นะเด็กๆเข้าไปเท่านั้นครับ มันจะสู้แล้วครับ โอ้ข้างในไปร้อนจังเลย นะเด็กๆเข้าไปนะครับเด็กๆเล็ก
ทำอะไร กลัวอะไร
ๆอย่าล่อมือเข้าไปนะครับ ไม่ได้มันจะโดน
ไอ้โหว่ากลัวอะไรวะ
กดตายครับ อย่าหัวดิ
หัวกรอก
นี่ครับเห็นคนแก่บอกว่า หัวครกครับ
แม่งได้เลยไปปากกระชากปาก
นี่ครับ คุณผู้ชมครับไม้ติดแล้วครับ ผมยกไปแล้วครับดูครับตอนนี้ครับผมร้อนแล้วนี่ครับ
ออกจากปั๊มแล้ว
<laughs> มันจะคว่ำแล้วครับมันจะคว่ำแล้ว มันจะคว่ำแล้วครับ มันดูสิลงไปดูดิ
เฮ้ยเดียวไม้บ้านต่อเดียวเลยไฟติดเนี่ย
นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ยังไม่ปวดไม่
นี่ครับ
ต้องได้เลยจ้ะ
นี่ครับก็จะคว่ำแล้วครับคว่ำแล้วครับท่านผู้ชมคว่ำแล้วครับคว่ำแล้วครับโอ้
ไม่หมดแต่เดียว
ครับกวาดกดไลค์กวาดกดแชร์ด้วยครับกดกระดิ่ง
ไม่ตายเลยวันนี้
ช่องภูผาเด็กใต้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องภูผาเด็กใต้
เดี๋ยวต่อยเด็ดเลย
ครับนี่คือการมันต่อยครับ นี่ครับ
ไปต่อยหน้าเดินน้อง
นี่ครับก็จะไปต่อยหน้าเดินครับ
ว้าวสวยจังเลย
นี่ครับการมันสวยครับ มีคนดีใจครับแล้วก็ต้วยเลยนะครับ นี่ครับก็ดีใจเกินไปครับก็หลาวๆด้วยครับ
เอาละ
เราไปบ้านเดี๋ยวเขาจะ ตบกูเล่าครับ
<laughs> ดีครับ มีคนหัวนะครับมาจากก็จากใจดีนะครับ ไม่ตัวกับตัวเองนะครับน่าจะจากใจเลยครับ ครับการทุบ
ได้เลยตา
ให้มันเป็นเนี่ยแบบนี้ครับ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
นี่พวกนี้ก็ตัดตัวอีนี่กันได้เดียว
นี่แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ครับนี่เนี่ยครับ
กินได้เลยไหม
จากที่มันเป็นดำๆแบบนั้นมันจะเป็นลูกแบบนี้ครับ
กินได้เลยไหม
พวกนี้ช่วย
ดำน้ำชุบ
ตา
เบื่อ
พวกนี้
จุ่มแบบ
กินได้เลยไหม
เห็ดเม็ดด้วยนะได้นะครับ
เอาบอกให้บอกก่อน
นี่พวกนี้ช่วยเราตา
ต้องไปหาเห็ดเม็ดมาครับ
มันติดตาใจไปเดียว
เออมันช่วยเลยแต่มันยังเป็นอย่างนี้
เนี่ย
ปลาตกขึ้นมาแล้วครับ
นี่ตานี่
นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้
แม่นอ้ามเลยไอ้พวกนี้ไอ้ติดตาได้กล้วยนี่
ร้อนไหม
มันร้อนครับ
มันจะตุ้มแม่แม่ยังก็กลัวจะเกาะ
ช่วยได้แต่ตาไม่ใจกันบอกมันเย็น
มันเกาะมันตุ้ม
มันกรอบ
ตายนะ
ร้อนเหรอ มันจะไม่ไหม้จากไหน
ไม่ต้องกลัวมั้ง
อร่อยครับ
เดียวนี่ความร้อนมันนะ
คุณผู้ชมลองกินดู
ว้าวสวยจังเลย
นี่เห็นไหม ช่วยช่วยเลยไอ้ผู้ลูกเบิร์นนั้นนะ
นี่นะ โดน ลายไม้อ่ะจ๊ะ